สำหรับเรื่องกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์นะคะ เราจะทำความเข้าใจสองคำค่ะ คำแรกคือคำว่าระบบนะคะ ระบบคือสิ่งที่อยู่ภายในขอบเขตที่ต้องการศึกษาค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่นอกขอบเขตที่เราต้องการศึกษาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราสนใจแก๊สที่อยู่ในกระบอกปิดนี้นะคะ ระบบก็คือแก๊ส สิ่งที่เกี่ยวกับแก๊สในกระบอกปิดนะคะ อันนี้ครูเอามือปิดนะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมก็คือเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่นอกเหนือจากแก๊สที่อยู่ในกระบอกปิดค่ะ
อันนี้จะมีแก๊สอยู่ในระบบจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นระบบปิดค่ะ เพราะครูเอามือปิดไว้นะคะ ทีนี้ตอนนี้ถ้าเราดึงลูกสูบขึ้นนะคะ นี่คือเราทำงานให้ระบบ พลังงานภายในระบบจะเพิ่มขึ้น เมื่อเราปล่อยมือ ระบบจะทำงานกลับคืนให้เรา ดูอีกครั้งนะคะ เราทำงานให้ระบบ พลังงานภายในระบบจะเพิ่มขึ้น เมื่อเราปล่อยมือ ระบบจะทำงานให้เรา และก็ เอ่อ เมื่อระบบทำงานแล้ว พลังงานภายในระบบก็จะกลับสู่สภาพเดิมค่ะ ในทางตรงกันข้ามเหมือนกันนะคะ ถ้าเราออกแรงกด เราทำงานให้ระบบ นี่นะคะ เมื่อเราปล่อยมือ ระบบทำงานกลับคืนให้เรา เราทำงานให้ระบบ พลังงานภายในระบบจะเพิ่มขึ้น เมื่อเราปล่อยมือ ระบบทำงานกลับคืนให้เราค่ะ
สำหรับพลังงานภายในระบบนะคะ พลังงานภายในระบบนะคะ ก็จะหมายถึงพลังงานจลน์ของโมเลกุลแก๊สค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ แต่เนื่องจากโมเลกุลแก๊สเคลื่อนที่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นก็เลยหมายถึงพลังงานจลน์เพียงอย่างเดียวค่ะ หาได้จาก U นะคะ ก็คือพลังงานภายในระบบเท่ากับเอาจำนวนโมเลกุลคูณกับพลังงานจลน์เฉลี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นไปตามสมการอีกสองสมการที่เหลือนะคะ ที่มาของสองสมการนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนไว้แล้วก็เพิ่มลงในเว็บไซต์นะคะ นักเรียนลองไปศึกษาดูได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มพลังงานภายในระบบเราจะทำอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราสามารถจะสูบแก๊สเข้าไปในระบบค่ะ ก็คือมันจะทำให้จำนวนโมเลกุลเพิ่มนะคะ ถ้าจำนวนโมเลกุลเพิ่ม พลังงานภายในระบบก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ นี่คือวิธีการแรกนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยู่ในระบบปิดก็คือปริมาณแก๊สมี มีค่าเท่าเดิมนะคะ เราจะสามารถเพิ่มพลังงานภายในระบบได้สองวิธีค่ะ หนึ่งคือให้พลังงานความร้อนค่ะ สองคือให้พลังงานกล วิธีแรกนะคะคือให้พลังงานความร้อนค่ะ เดี๋ยวเราดูรูปนี้กันนะคะ อ่า อันนี้เอามือกดไว้นะคะ แล้วเราให้พลังงานความร้อนเข้าไปในระบบ ผลที่ได้คือแก๊สจะขยายตัวนะคะ แล้วก็มีปริมาตรเปลี่ยนแปลง นะคะ เป็นเดลต้า V ค่ะ อ่า ทีนี้เราจะสามารถหางานได้นะคะ ก็คือจากงานที่ทำนะคะ ก็จะหาได้จาก แรงคูณด้วยระยะทางที่เปลี่ยนแปลงค่ะ เดลต้า S นะคะ ซึ่งแรงก็หาจากความดันคูณกับพื้นที่นะคะ พื้นที่หน้าตัดของลูกสูบค่ะ แล้วก็คูณกับระยะทางที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ทีนี้ ปริมาณนี้นะคะ ถ้ารวบเข้าด้วยกันนะคะ มันก็คือเป็นปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงค่ะ เดลต้า V นะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะหางานที่ทำนะคะ เราหาได้จากเอาความดันคูณกับปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่ง ในสไลด์นี้นะคะ เราถือว่า เป็นไปตามสมการ U เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที ค่ะ คือถ้าเมื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะ พลังงานภายในระบบก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ และนี่ถือว่าระบบ ทำงานให้กับสิ่งแวดล้อมหรือทำงานให้เรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การให้พลังงานกลนะคะ ในตอนแรกค่ะ เราจะออกแรงกดนะคะ ออกแรงกดลูกสูบนะคะ ให้แก๊สเกิดการอัดตัวค่ะ ตอนนี้ถือว่าสิ่งแวดล้อมทำงานให้ระบบหรือตัวเรานะคะทำงานให้กับระบบ ผลที่ได้คือพลังงานภายในระบบก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ และเมื่อเราปล่อยมือนะคะ แก๊สก็จะเกิดการขยายตัวกลับคืนนะคะ นั่นแสดงว่าระบบทำงานให้สิ่งแวดล้อมหรือทำงานให้เรานะคะ แล้วพลังงานภายในระบบก็จะกลับมาลดลงสู่สภาพเดิมค่ะ อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้สูญเสียพลังงาน ไปในรูปของเอ่อ ค่าต่างๆนะคะ งานแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ แบบแรกคืองานที่ให้แก่ระบบนะคะ ก็จะเกิดจากแรงภายนอกทำให้ปริมาตรของแก๊สเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่างเช่นการที่เราเอามือกดลูกสูบนะคะ นี่คือเป็นงานที่ให้แก่ระบบค่ะ ต่อไปนะคะ งานที่ทำโดยระบบก็คือทำโดยแก๊สนะคะ ก็จะเกิดจากความดันของแก๊สภายในค่ะ ทำให้ปริมาตรของแก๊สนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงคือเกิดการขยายตัวค่ะ อย่างเช่น การที่เราให้ความร้อนแก่แก๊สนะคะ แล้วต่อมาแก๊สก็จะเกิดการขยายตัวออกค่ะ เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นบวกนะคะ กรณีภาชนะต่างกันค่ะ ตอนนี้ครูมีภาชนะสี่อย่างนะคะ หนึ่งคือกระบอกฉีดยา สองคือที่สูบลมรถ สามคือถังแก๊ส และสี่คือกระป๋องสเปรย์ค่ะ ภาชนะอันไหนที่ สามารถเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้คะ นักเรียนคิดว่าตัวไหนบ้างคะ เฉลยนะคะ ก็จะมีกระบอกฉีดยานะคะ กับที่สูบลมรถปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ส่วนถังแก๊สกับกระป๋องสเปรย์ปริมาตรเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้จะเกิดงานค่ะ แต่ถ้าปริมาตรเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็จะไม่เกิดงานนะคะ มันจะเป็นไปตามสมการนี้ค่ะ W เท่ากับ P คูณด้วย เดลต้า V เดลต้า V ก็คือปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ ซึ่ง เดลต้า V นะคะ จะเอาปริมาตรในช่วงหลังนะคะ ลบกับปริมาตรในช่วงแรกนะคะ เช่น ตอนนี้นะคะ กระบอกฉีดยาอยู่ที่ สอง มิลลิลิตรนะคะ ต่อมาแก๊สเกิดการขยายตัวค่ะ อาจจะเราให้ความร้อนเข้าไปนะคะ ผลที่ได้คือเป็น ห้า มิลลิลิตรนะคะ เราก็จะหาปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงโดยเอา ห้า ลบ สอง ค่ะ ก็จะได้ สาม มิลลิลิตรออกมานะคะ เครื่องหมายบวก จะหมายถึงแก๊สเกิดการขยายตัวนะคะ ส่วนถ้าเครื่องหมายลบก็จะหมายถึงแก๊สเกิดการหดตัวนะคะ ต่อมาค่ะ กรณีที่ปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากเดลต้า V นะคะ ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้นเมื่อเราแทนค่าเข้าไป งานที่ทำก็มีค่าเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะให้ความร้อนแก่กระป๋องสเปรย์หรือถังแก๊สมากเท่าใดก็ตาม เราถือว่าไม่เกิดงานนะคะ กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์นะคะ จะเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงานค่ะ คือพลังงานไม่สูญหายนะคะ แต่สามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานรูปอื่นได้ ซึ่งจากที่ครูอธิบายนะคะ มันจะเปลี่ยนรูประหว่างพลังงานความร้อนกับพลังงานกลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะอ่าภาพดีนี่คือเราให้พลังงานความร้อนนะคะ แก่ระบบนะคะ ผลที่ได้ค่ะ เมื่อเวลาเราปล่อยมือนะคะ ระบบจะทำงานให้เรานั่นก็คือเกิดพลังงานกลขึ้นนะคะอ่ะเปลี่ยนไปเป็นรูปพลังงานกลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่มาของกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ค่ะ ซึ่งกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์จะเป็นไปตามสมการนี้นะคะ เดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า W ค่ะ มีใจความว่า ความร้อนที่ระบบได้รับนะคะ จะเท่ากับพลังงานภายในที่เพิ่มขึ้น บวกกับพลังงานที่ระบบทำให้กับสิ่งแวดล้อมค่ะ ทุกปริมาณจะเป็นบวกนะคะ เอ่อ โดยจะมีการกำหนดเครื่องหมายดังนี้นะคะ ถ้าความร้อนเข้าสู่ระบบจะเป็นบวกนะคะ ถ้าออกจากระบบจะเป็นลบ พลังงานภายในระบบเพิ่มขึ้นเป็นบวกนะคะ ถ้าลดลงเป็นลบค่ะ แล้วก็งานที่ทำโดยระบบเป็นบวกนะคะ แล้วก็งานที่ให้แก่ระบบจะเป็นลบค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆนะคะ เมื่อความร้อนเข้าสู่ระบบ ส่งผลให้พลังงานภายในระบบเพิ่มขึ้น ระบบจึงทำงานให้เรานะคะ ทุกปริมาณเป็นบวกค่ะ จากที่ครูอธิบายมานะคะ เรามาดูแบบทดสอบความเข้าใจกันค่ะ นักเรียนว่าสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ เดลต้า Q เดลต้า U แล้วก็เดลต้า W เป็นบวกลบหรือเป็นศูนย์คะ กรณีที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แก๊สในกระป๋องสเปรย์ถูกเผาไฟนะคะ เดลต้า Q เป็นอะไรคะ เฉลยนะคะ เป็นบวกค่ะ เพราะความร้อนเข้าสู่ระบบนะคะ เดลต้า U เป็นอะไรคะ เป็นบวกค่ะ เพราะพลังงานภายในระบบก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนเดลต้า W นะคะ ก็คืองานที่ทำนะคะ จะเป็นศูนย์ค่ะ เพราะกระป๋องสเปรย์เปลี่ยนแปลงปริมาตรไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ เอาลูกสูบไปลนไฟ เดลต้า Q เป็นบวกค่ะ ส่งผลให้พลังงานภายในระบบก็คือเดลต้า U นะคะ เป็นบวกค่ะ คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วน W นะคะ ลูกสูบมันขึ้นเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้ ดังนั้น W ก็จะเป็นบวกค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสาม ไอน้ำในห้องอบไอน้ำค่ะ ความร้อนก็จะเป็นบวกนะคะ เพราะพลังงานความร้อนเข้าสู่ระบบค่ะ ส่งผลให้พลังงานภายในระบบ เดลต้า U นะคะ ก็เป็นบวกค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ห้องอบไอน้ำปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้หรือคงที่คะ ห้องอบไอน้ำปริมาตรคงที่นะคะ ดังนั้นงานที่ทำ เดลต้า W ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ กรณีที่ หนึ่งจุดสี่ เป่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใส่ลูกโป่ง แล้วนำลูกโป่งนี้ไปแช่ในช่องแช่แข็งนะคะ อ่า เดลต้า Q เป็น ลบค่ะ เพราะพลังงานจะออกจากพลังงานความร้อนจะออกจากระบบนะคะ พลังงานภายในระบบก็จะ ลดลงค่ะ ส่งผลให้ งานที่ทำก็จะเป็นลบ นั่นคือการกระทำนี้ เราเป็นคนทำงานให้แก่ระบบนะคะ ไม่ใช่ระบบทำงานให้เรา